ครับทุกคน นี้ผมสั่งของมานะฮะ ดูว่าจะเป็นอะไรกันนะครับ ไปดูกัน นะครับ
<laughs>
นะฮะเรากำลังเปิดแล้วฮะ
จากไหนครับจากไหน
ไม่รู้ครับ
จาก ร้าน AP Fishing นะครับ AP Fishing แพร่นะครับแพร่นะครับ อ๋อนะครับตอนนี้อ๋อมีของแถมด้วยนะครับ เป็น
กรรไกร
แก๊บๆนะครับ ไก่ตัวเล็กนะครับเอาไว้สำหรับ ทำสายเอ็น
สีทองเลย
สายรีด นะครับชิ้นแรกนะครับชิ้นแรก โอเค ต่อไปนะครับ เรามาดูกันนะครับการแพ็กเกจนะครับถือว่า ดีเลย ครับ เริ่มแรกนะครับระยะ เอา27เอา2เอา24ก่อนนะครับอุตะนะครับดูอุตะนะครับสั่งอุตะไประยะ24แล้วก็27นะครับ
เห็นมี
มีไหนครับอ๋อออกมาแล้วครับตัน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 
อ๋อแล้วครับ
ไม่มีแล้วนะครับ ตัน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  นะครับโอเคครับจุกเม
โห
นะครับ จุกเม โอเคนะครับหนึ่งอย่างครบ ตูดนะครับ เช็ค1 2 3ไป โอเคนะครับสมบูรณ์ ใส่เข้าไปนะครับ สินค้าก็ ถือว่าดีครับผ่าน2ระยะ 2.4
เอาไปเทสมาไหนครับ
น่าจะเป็น นะครับ เบ็ดค่อนข้างดีครับเบ็ดค่อนข้างดี24 24 อุตะด้ามทับทิม นะครับ24 24ทำไมมันยาวกว่า27นะครับโอเค1ชิ้น ผ่านไปแล้วนะครับ
ทดลองวันไหนอ่ะ
เดี๋ยวเรามาประกอบ ปลายสาย ต่อไปนะครับ24เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นระยะ
27ครับ
27
หานี่ขึ้นมา
จะให้ดีนะครับจะให้ดีโอ้โหถ้ามี ไอ้ กันลื่น แถมมาด้วยก็จะดีกว่านี้นะครับสำหรับร้านค้านะครับ <laughs>
สนับสนุนได้นะครับ
นั่นนั่นต้นตน จุกเม
สั่งเหมือนกันเลยเหรอ
นะครับ จุกบีปุ๊บโอเค ต่อไปนะครับเช็ค ข้างใน อันนี้จะมี4นะครับ4ท่อน27ท่อนที่1ไม่แตก แต่จุดนี้ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเนียน แต่ถือว่า ก็ต้องลองนะครับต้องลองไปดู ตอนที่2ตอนที่3ทำสีไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ ไม่ค่อยเนียนนี้ แต่ก็ ต้องไปทดสอบดูครับ ครับท่อนปลายนะครับ ปลายตอนนี้ปลายไหม ให้เป็นปลายตันนะครับปลายตัน โอเค 4